สวัสดีครับเหลิม
สวัสดีครับ มาลอ
ฮะ
มาจะลอ
มายาลอ
มาจะลอ
คืออะหยังครับไอ้
มาทำอะไร
อ๋อ เป็นภาษา
ภาษากะเหรี่ยงครับ ผมสอนภาษากะเหรี่ยงครับ
อ๋อ มาไม่ครับ
มาจะลอ
มาจะลอ
แปลว่าทำอะไร
ทำอะไร
ครับ
อ๋อ
แปลว่ายาเอนา
ยาแอะนา
แปลว่าฉันรักคุณ
เอ้ย ยา
ยาเอนา
อุ้ย ยาแอะนา
ยาเอนา โบโบ ยาเอนา
อ๋อ ฉันรักคุณ
ใช่
โอ้ อี้ผมก็ไปจีบสาวกะเหรี่ยงได้กี่
ยาเอนา
ผมจะอู้กำเดียวเนอะ ยาแอะนา ยาแอะนา เนอะ
ยาเอนา แล้วก็ลอ ลอแอะ
ลอแอะ
แปลว่าน่ารัก
ยาแอะนา ลอแอะ
ลอแอะ ยาเอนาอีกอะ
อ๋อ ลอแอะ ยาแอะนา อีเนาะ
เย้ ถูก
เดี๋ยวผมไปจีบสาวบ้านพี่เด้อ
โอเค ไปเลย
ยาเนาะ ยาหยัง
ยาเอนา
ยาแอะนา
แปลว่าฉันรักคุณ
ฉันรักคุณ
ลอแอะ
ลอแอะ
แปลว่าน่ารัก
โอเค ลอแอะ ยาแอะนา อีเนาะ
ใช่
โอ้ ขอบคุณครับ แล้วบ้านพี่มีที่ไหน
อยู่ปายพุ้นครับ มโนราครับ
อยู่ปาย โอ้ แม่ง แต่ใกล้ๆ แม่ฮ่องสอนมั้งก่อ
แม่น
โอเค ตัวมันกะ
แม่น เดี๋ยวว่างๆ ปาไปแอ่วสาวมโนราครับ
ได้ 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 เดี๋ยวผมจะ
มือกันนอ แปลว่า สาว
มือกันนอ
มือกันนอ ลอแอะ
มือกันนอ ลอแอะ
สาว
สาวน่ารัก เฮ้ย
ยาแอะนา
ยาแอะนาครับ
ฉันรักคุณ โอเค
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ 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 วันหลังจะสอนเพิ่ม
ได้ครับผม
โอเค โอเค โอเค